เอ เอส เอ็มอาร์
นี่ไง
นะกินข้าวเกรียบเฮเดนะอันนี้จากงาน
นี่ไง
อะไรวะ งานวัดชาวเหนือนะ มันจะกรอบแค่ไหนมาดูกัน
ยังสวยอยู่นะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อลองฟังอีกที
เนี่ยนี่ไงยังเยอะแยะเลย นี่อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
จังนั้นทำการยังอยู่ น้ำทุกน้ำค้างคือคืน <laughs> ยันเลยแหละ
อร่อยมาก
แล้วนี่อะไรเนี่ย
หมดแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเพลง Round and Round นะคะหรือว่า
โอ้
เพลงบิงเกิลนั่นเองนะ
อืม
ในเสียง
ถ้ามีเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะทุกคน
หนึ่งร้อย นะ
ปู่ผมดื้อ
อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนะคะทุกคน
<laughs> ไม่ใช่ปิโนเลย
นะสำหรับคนเล่นคีย์บอร์ดนะคะ นี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้า
จากาฟูนะมาจากงาน งานนี่เหมือนกัน
หกเจ็ดแปด
เอ้ยหมดขึ้น
ไป เราไปเริ่มเล่นกัน
ไปเลยไป
เริ่ม
อืม อืม เนี่ย
หกแล้วหนึ่ง
เนี่ย
ฟ้าด้วยฟ้า อ่าล้น ผมได้แค่นี้นะคะ
ก็ดีดเป็นแล้วนี่หว่า
ผมได้แค่นี้นะคะ
ก็หัดไปเรื่อยๆดิไม่ต้องใจร้อน
ได้แค่นี้นะคะทุกคนก็
อืม
ถือว่าผมเก่งนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะ
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเพลง Round and Round นะคะหรือว่าเพลงบิงเกิลนั่นเองนะ
ผมจะให้ทุกคนกินนะฮะอ่ะ
ในเสียง
อ่ะอ้ำอ่ะ
หนึ่งร้อย
กินก่อนแล้วค่อยไปเครียด
อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนะคะทุกคน
หรือว่าจะเครียดก่อนค่อยกินก็ได้นะ อ้าวอ้ำไปกินข้างเรื่องของมึงเถอะ อืมบ้าว่าเอาอร่อยกว่าไป เหมือนตอนทำให้แม่สมัยเด็กเลย เอาใหม่นะทุกคนเทคสอง ดื้อจริงๆ อ่ะอ้ำอ่ะกินก่อนแล้วค่อยไปเครียดหรือว่าเครียดก่อนแล้วค่อยไปกินก็ได้อ่ะ อ้ำ ไม่กินเขาเรื่องของมึงเหอะ อ๋อไม่เอาอร่อย โอ้ยไม่ก็สมัยเด็กเลย อืม น้ำจิ้มแจ่วนะฮะทุกคน
ใครเขียนนะเนี่ย ฮะ เดือนกันยาใครอ่ะ
ป้าข้างบ้านนั่นไง ขออนุญาตเติมน้ำนะคะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวน้ำหกนะคะต้องเทต่ำๆนิดนึง ผมเล่นทุกวันอะ เล่นไม่มีเบื่อ เพราะมันเป็นชากาฟู นี่นะคะไอ้นี่คือน้ำจิ้มแจ่วของผมนะคะ จิ้ม อืมน้ำจิ้มจืดมากนะ อืม ปูเปิดเพลงไปเรื่อยๆนี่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 
ทำไม
เปิดเพลงเรื่อยๆเลยอืมแบบเพลงนี้แหละ
พิน
อืม
เอาพูดทำไมมันก็เข้าเลย
อืมอ่า
<laughs> ไม่เปิดดังก็มันได้ยินเสียงกลอง
นี่ เพลงไทยนะเพลงไทย กินพร้อม ข้าวเก็บแล้วก็ กินอันใหม่อะฮะ อืม
ต้องหัดดีดเนี่ย มันวนไปวนมาอยู่เงี้ยนะเพลงก็อย่างเก่าเนี่ย
อืม
วนไปวนมาก็เหมือนแต่งแต่ได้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 อยู่อย่างเงี้ยนะ เอานี่อัดเลย แล้วกัน
เอาก็ให้เปิดเพลงไงเนี่ย กินไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะทุกคน อาจจะเป็น M เอ็ม วี นะ เพลงกับเสียงกรอบแล้ว ถ้าใครมีเครื่องวัดเดซิเบลนะมามาวัดได้เลยนะว่ามันกี่เดซิเบลรวมเพลงด้วยนะ มันน่าจะเกินร้อยไปแล้ว ถ้ามันแข็งจังอะ ลูกแข็ง เฮ้ย แห้งเยอะเลยอ่ะแม่ ผมไม่มีเหล็ก อืม นี่นะปิดท้าย อร่อยมาก เนี่ยอันนี้สุดท้ายจริงๆนะ
น้ำโหกเทดีๆเปียก มิมิ แห่
ชนแก้วไปพร้อมกันนะทุกคน
แห่
ชื่อ ปิดท้ายด้วยสกินโดนะคะ ว้าย
อืม
แอบมาลองเขียวอันนี้เปรี้ยว อันสีแดงว้าย เออเอออืม เออเออ
เนี่ย เนี่ย ต่างเป็ด